กำแพงแสนนะครับ <coughs> แล้วก็เขาก็มอบชุด นักบินนะครับให้นะครับ พร้อมกับนี่เลยครับ chicken ครับของคุณอะไรครับ อะไรเนี่ย ศูนย์ฝึกหัดเบื้องต้นนะครับ ก็เราสองคนพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ วันนี้คุณมิ้นเป็นไงบ้างครับ เมื่อคืนนอนหลับไหมครับ
สบายค่ะ
ได้ป้ายอะไรมาครับวันนี้
นี่เป็นป้ายรุ่นค่ะ เป็นรุ่นที่130เขา
เนี่ย
ไปแอบขโมยเขามาแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับเขาด้วย
ครับ ก็เดี๋ยว
นี่ก็แอบขโมยมาเหมือนกันนะครับนี่ก็แอบ
นี่ก็ครับ ผมก็ขโมยมาเหมือนกันครับ
กล้ากิน
นี่ภาพบรรยากาศสื่อมวลชนรอบหน้า ผมก็หลวมครับ เดี๋ยวโชว์ครับบินครับ Blue Phoenix ครับเมื่อกี้ครับ ส่วนตัวผมนั้น นี่ครับเขา500 ชั่วโมงครับ ของครูฝ้ายครับ เขาบอกให้บอกว่าของครูฝ้าย โปรโมทคืออะไรครับ
อันนี้ขั้นต้นอยู่
ศูนย์ฝึกเบื้องต้นครับ
อ้าวรู้เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนเหรอ
ยัง
ยังครับ
เอาเบื้องต้นครับ
เบื้องต้นครับ
ว่ามาเบื้องต้นจริงๆครับ
โอเคชัดแล้วนะครับ
ขั้นหนึ่ง
น้องๆครับ ก็เดี๋ยวพี่จะได้อีก 2-3 อัน เดี๋ยวตาม ไปลงเก็บครับ ลงเก็บใช่ไหมครับ ครับผม ไปลงเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ ครูฝึกด้านหน้ากำลังจะพาเราไป ก็วันนี้พาลูกชายที่แล้วฝึก นู่นเลยครับ ไกลค่อนข้างไกลครับ เป็นคนนครปฐมก็จริงนะ แต่ไม่เคยมา เกิดมา 28 ปีแล้ว เพิ่งมาสนามบินกำแพงแสนครั้งแรก ต้องถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ก็ระยะทางฝึก ด้านหน้าเป็นโรงฝึก โรงฝึกในพื้นที่ ห้ามสูบบุหรี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเห็นไกลๆนั่นคือ เครื่องบิน Blue Phoenix นะครับ แล้วก็นี่ฝูงบิน โอเค คือคนอื่นเขามาหมดแล้วครับ โอเคไปลูกชายลงมา21 ลำเลยครับ ภารกิจเครื่องบินเดินทางไปอุบลครับ ก็เครื่องไปอยู่ที่อุบล โอเค PC9 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็สอนการใช้นะครับ นี่อาจารย์ผมนะครับ ก็เป็นผู้ควบคุมเครื่องด้านหลังนะครับ แต่คนที่คุมก็คืออาจารย์อยู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีกลุ่มที่ต้องดูแลก็คือกลุ่มด้านล่างนั่นนะครับ นี่ครับตัวอันตรายครับ ห้ามใช้โดยพนักงานนะครับ ต้องระวังครับ แล้วก็ ชัดเจนครับผม